มาอีกหนึ่งบริษัท เอเชียกรีนเอเนจีนะครับ AGE เมื่อวานนี้เคลื่อนไหวน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
เพราะผลประกอบการประกาศออกมาดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ ยอดขายถ่านหินของเขาขยับสูงขึ้นอย่างน่าสนใจ เดี๋ยวมาดูความเคลื่อนไหวของ AGE ด้วยกันนะครับ เอเชียกรีนเอเนจีครับ ประธานกรรมการบริหารของ AGE คุณพนมควรสถาพร บอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ AGE เติบโตอย่างโดดเด่นเลยทีเดียวครับเป็นผลมาจากยอดขายถ่านหินที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เช่นเดียวกับรายได้ให้บริการโลจิสติกก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน ปี 64 บริษัทมีรายได้รวมจากธุรกิจถ่านหิน และก็ธุรกิจการให้บริการโลจิสติกประมาณ 12,883.6 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 63.1 ครับ กำไรสุทธิกระโดดขึ้นไปอยู่ 638 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 157.6 เมื่อเทียบกับปี 63 ครับซึ่งผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา อันนี้ถือว่าเป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยทีเดียวครับ อัตราการเติบโตที่ว่านี้แบ่งเป็นสัดส่วนรายได้จากธุรกิจถ่านหินนะครับ 12,413.7 ล้านบาท ซึ่งก็มาจากปริมาณยอดขายถ่านหินรวมอยู่ที่ 5.1 ล้านตันครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ 15.8 เมื่อเทียบกับปี 63 ก็เป็นสถิติยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์เหมือนกัน ปริมาณยอดขายถ่านหินที่ว่านี้แบ่งเป็นยอดขายในต่างประเทศประมาณ 300,000 ตัน และก็ยอดขายถ่านหินในประเทศประมาณ 4,800,000 ตันครับ ส่วนรายได้จากธุรกิจให้บริการโลจิสติกอยู่ที่ 2,000 กับ 2 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 40 เมื่อเทียบกับปี 63 แบ่งเป็นรายได้จากการให้บริการกับกลุ่มบริษัทในเครือ AGE 1,532 ล้านบาทครับ และก็รายได้จากการให้บริการกับกลุ่มลูกค้าภายนอกประมาณ 470 ล้านบาท ส่วนภาพรวมอุตสาหกรรมถ่านหินปีนี้ประธานกรรมการบริหารของ AGE บอกว่ายังมีสัญญาณความต้องการใช้ถ่านหินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่มีต้นทุนต่ำถ้าเทียบกับต้นทุนเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆ เพราะฉะนั้น AGE ยังคงเน้นการขยายตลาดธุรกิจถ่านหินต่อไป ควบคู่ไปกับการขยายธุรกิจด้านโลจิสติกส์ครับ โดยเฉพาะการขยายการให้บริการขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นล่าสุด AGE เซ็นสัญญาการให้บริการขนส่งสินค้าล่วงหน้า 3 ล้านตันในเวลา 3 ปีครับ ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อเป้าหมายการเติบโตของรายได้ในปี 65 ที่ 15,000 ล้านบาท ภายใต้ปริมาณยอดขายถ่านหินที่ 6,500,000 ตัน ผลประกอบการที่ดีนะครับ ทำให้วันนี้ราคาหุ้นของ AGE ล่าสุดยังเดินหน้าต่อไปได้อีกประมาณ 1.58% ราคาล่าสุดอยู่ 3.86 บาท บวกไป 6 สตางค์ครับ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดมาเขียวสดใสเลยทีเดียวนะฮะบวกไปเกือบ6จุดด้วยกันกลุ่มแบงก์กลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาในขณะที่เอเชียหลายตลาดเขายังลบอยู่สหรัฐก็คว่ำบาตรรัสเซียด้วย
ครับ ครับ นั่นน่ะสิ
แต่เรายังบวกได้นะคะเอาเป็นว่าเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ค่ะ
สักครู่นะครับ